ปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้ว ม้าเนี่ยมันเป็นปีม้า แต่ม้ามันจะเดินไปทางไหนมันจะวิ่งได้เร็วมันจะคลานมันจะนอนเนี่ย
อะฮะ
มันขึ้นอยู่กับคนขี่ ทฤษฎีกบต้มนี่อยู่กันมาตั้งแต่นั่งนานแล้วนะครับแล้วก็ ไม่รู้กบมันสุกกันหรือยังนะครับผมว่าเปื่อยแล้วล่ะบางกลุ่มเนี่ยอย่าง SME ภาคเกษตร
อืม
ค่อนข้างจะหนัก ภาวะแบบนี้นะครับผมว่าอย่าหยุดนิ่งแล้วกันนะครับสำหรับนักลงทุนจริงๆไม่ได้บอกว่าให้ทำใจตลาดหุ้นไทยนะ <laughs> แต่ว่าแค่บอกเฉยๆว่ามันยังมี segment ดีๆที่ยังสามารถรอเติบโตได้
ทีเนี้ยรัฐบาลหน้าเนี่ยคุณบอลเทพคิดว่าเขาต้องทำอะไรเป็นอย่างแรกเลยนะคะที่จะดึงประเทศไทยเนี่ยออกจากกับดักรายได้โตคือเศรษฐกิจโตต่ำอ่ะ1-2%เนี่ย
เอาแค่ว่าทำยังไงให้ GDP ไทยโตเหนือ 2% นี่วันนี้เราพูดกันเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆอยากจะฟัง แต่ละภาคหาเสียงนะเรื่องของทีมเศรษฐกิจของเขาแล้วก็จริงๆก็ชวนคุณเนาชวนท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันติดตามด้วยว่าแต่ละภาคเนี่ยเขาหาเสียงกันอย่างไรเพราะแน่นอนมันต้องหาเสียงระยะสั้นนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เราเจอมาเรื่องของการแจกเงินมันแจกแล้วจบอะครับหรือแม้แต่จะลดค่าครองชีพมันก็ชั่วคราวนะครับจริงๆเราก็ต้องมาถามเขาต่อว่าแล้วจะทำอย่างไรในระยะยาวแม้ว่าในระยะสั้นบอกว่าโหมันไม่มีทางอื่นเลยเศรษฐกิจชะงักงันแบบนี้นะครับมีปัญหาแบบนี้ต้องเข้ามาดูแลอย่างเร่งด่วนนะปลากำลังขาดน้ำต้องให้น้ำก่อนแล้วค่อยบอกปลาว่าให้อาหารไปทำอย่างอื่นนะครับก็จุดนี้ก็คงต้องดูเรื่องของสภาพคล่องดูเรื่องกระแสเงินแต่ไม่ได้มากจนกังวลเรื่องวินัยทางการคลังเหมือนในอดีตนะครับอีกเรื่องนึงก็คือว่ามองระยะกลางด้วยเราไม่ได้หวังแค่เศรษฐกิจโต
อืม อืม ค่ะ อื ม อืม
2% ทำไมเราหวังแค่นี้ต่อให้เราโตได้ 2% ก็ต่ำที่สุดในภูมิภาคนะครับ มันต้องโตได้มากกว่านี้นะครับ 3% ก็แทบจะเหนือแค่สิงคโปร์เท่านั้นเนี่ยสิงคโปร์เขาโตได้ดีกว่านี้นะครับ ประเทศเขาเศรษฐกิจเขาใหญ่รายได้ต่อหัวเขาสูงมากนะครับเราต้องหวังว่าเราจะโตได้กลับไป 3% 4% กันได้ไหมซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่ายังหามาตรการยังไม่ได้เลยที่จะโตได้ระดับนั้นในระยะยาวเอาแค่โตได้เหนือ 2% หรือ 2.5 ในระยะกลางกันก่อนนะครับซึ่งก็ต้องเน้นเรื่องการลงทุนเรื่องของคุณภาพเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของปัจจัยอื่นๆให้เกิดนวัตกรรมนะครับผมว่าโจทย์พวกนี้เป็นโจทย์สำคัญมากก็ต้องฝากมาดูเหมือนกันว่าแล้วมาตรการทางเศรษฐกิจของแต่ละภาคเป็นอย่างไรการใช้เงินให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าจะมาพูดเรื่องการแจกเงินกันอีกเนี่ยผมกังวลเฉยๆว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม ค่ะ
ในภาพของเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่สามารถจะเร่งแรงได้แล้วมันจะไปเจอปัญหาเรื่องของ Credit Rating Outlook กันอีกนะก็อาจจะต้องติดตามกันต่อแต่แน่นอนมันก็มีหลากหลายส่วนนะครับว่าทำไมเราถึงโตต่ำแบบนี้ ภาคเอกชนเองก็อ่อนแอ SME ก็มีปัญหาผมว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยมันแก้แค่ปี2ปีอาจจะไม่จบแต่อย่างน้อยอาจจะต้องวางรากฐานระยะกลางระยะยาวกันนิดนึงนะครับ
อืมคุณอมรเทพมองว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาตอนนี้อยู่ประมาณ31บาท50กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐการเมืองมีผลไหมการยุบสภามีผลไหมคะ
จะบอกยุบสภาและบาทแข็ง <laughs> ก็ผมว่ายังพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับก็อย่างแรกดอลลาร์นะครับดอลลาร์เองก็เหวี่ยงเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่เฟดเองเขาลดดอกเบี้ยคนเองก็โอ้ลดแล้วปีหน้าลดน้อยนะแต่ว่าด้วยภาพต่างๆเองก็สะท้อนภาพว่าจริงๆแล้วตลาดก็สู้กับเฟดตลอดนะครับก็ยังบี้ให้เฟดลดดอกเบี้ยต่อในปีหน้ามากกว่าที่เฟดเขาประกาศ
อืมอืม อืม
นะครับแล้วก็อาจจะมองปัจจัยต่างๆเองก็ยังสนับสนุนนะครับสำหรับดอลลาร์ที่ยังอ่อนในระยะสั้นนะครับแต่เงินบาทเองเนี่ยต้องมาเทียบกับประเทศอื่นด้วยนะครับเราเองเนี่ย
ค่ะ
แข็งเทียบกับประเทศอื่นเหมือนกันทั้งว่าจะเป็นประเทศใกล้เคียงกับเราประเทศคู่ค้ากับเรานะครับก็อาจจะต้องมาดูเหมือนกันว่าเราจะได้ความสามารถในการแข่งขันอย่างไรแต่การที่บาทแข็งแบบนี้แล้วไปบี้แบงก์ชาติให้ลดดอกเบี้ย บอกว่าลดดอกเบี้ยสิความน่าสนใจเงินบาทลดลงเอาเงินออกนอกประเทศบาทจะได้อ่อนมันไม่ใช่เป็นสมการที่ตรงซะทีเดียวนะครับเพราะจริงๆแล้วจุดนั้นมันอาจจะยังไม่ได้ครบทุกภาคส่วนนะครับจริงๆแล้วการแก้ปัญหาให้บาทกลับมา
อืม
เคลื่อนไหวเทียบกับภูมิภาคหรืออย่างน้อยอ่อนค่าได้มากกว่านี้เนี่ยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้านการส่งออกเพิ่มรายได้การท่องเที่ยวเพิ่มการปรับตัวของนักลงทุนเนี่ยจริงๆจะเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากแต่ว่าจะใช้มาตรการอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็มีความน่าสนใจนะที่คลังกับแบงก์ชาติเอง
อืม
ยังคงต้องคุยกันอยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นการยุบสภาไปแล้วเนี่ยแต่ยังคุยกันได้นะครับผมเชื่อว่าเป็นการผลักดันเศรษฐกิจได้อยู่นะครับ
อืม จริงๆในตลาดหุ้นนี่เราถูกต่างชาติเทขายมาแสนกว่าล้านแล้วนะคะคือถูกกระหน่ำขายมานี่หลายปีมากแล้วค่ะปีนี้ก็ล่าสุดนี่ก็แสนกว่าล้านนะคะ แต่ก็แปลกเงินบาทเราจริงๆมันต้องอ่อนนะก็แข็งขึ้นนะคะ ก็คือกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหมคุณอมรเทพก็คือก็เป็นเพราะดอลลาร์เขาอ่อนเราก็เลยต้องแข็ง ปัจจัยเดียวเลย
ผมว่าโทษดอลลาร์อ่อนอย่างเดียว
เราไม่ค่อยนำเข้ามาด้วยหรือเปล่าคะเราไม่ค่อยนำเข้าด้วยไหมคะ
โท ษดอลลาร์อย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าถ้าดอลลาร์อ่อนเราต้องแข็งเทียบกับเพื่อนแต่วันนี้ถ้าเราแข็งมากกว่าเพื่อนมันก็ต้องดูในประเทศด้วย
อืมแต่เราแข็งสุดเลยอ่ะ อืม
เราแข็งเพราะอะไรถ้าเราบอกว่านำเข้าน้อย
อืม
เราจริงๆแล้วเรานำเข้าค่อนข้างเยอะนะฮะ จริงๆแล้วมันก็มีสินค้าทะลักจาก ต่างประเทศโดยเฉพาะจากจีนนะครับก็เข้ามาเยอะแล้วเราก็เห็นว่าภาคการส่งออกของเราส่งออกได้ดีแต่นำเข้าก็โตได้เยอะเหมือนกันนะครับล่าสุดส่งออกเริ่มไม่ค่อยไปไหนนำเข้าก็ยังโตอยู่นะครับเอาไปดูที่ทองนะทองเป็นทองหรือเปล่าก็จะไปแก้ปัญหาเรื่องทองคำที่อาจจะทำให้เกิดการเก็งกำไรของค่าเงินหรือเปล่านะครับหรือมีปัจจัยอื่นๆไหมเงินเทาหรือเปล่าเงินอื่นๆหรือเปล่าซึ่งผมเชื่อว่าก็คงต้องมาติดตามสถานการณ์แก้ปัญหากันไปแต่ว่าวันนี้มัน
อืม อืม
มันค่อนข้างจะผิดปกติหรือว่าไม่ได้ตรงกับปัจจัยพื้นฐานในประเทศซะทีเดียวเพราะปัจจัยพื้นฐานในประเทศที่เราบอกว่าโตต่ำแบบนี้เงินเฟ้อก็ต่ำแบบนี้นะครับมันน่าจะสนับสนุนสำหรับเรื่องของค่าเงินซึ่งมันน่าจะอ่อนค่าได้มากกว่านี้เพื่อฟื้นฟูความสามารถในการแข่งขันแต่ว่าถ้าเป็นภาพแบบนี้คงไม่ได้ไปบอกว่าให้แบงก์ชาติไป
ค่ะ อืม ค่ะ
defend นะหรือ intervene ค่าเงินนะครับแต่ว่าแค่บอกว่าเราคงต้องมีมาตรการอะไรบางอย่างเพื่อไปแก้ไขสถานการณ์ให้ตรงจุดเช่นวันนี้เราพูดถึงเรื่องทองคำหรือพูดถึงทุนเคลื่อนย้ายได้ไหมนะครับวันนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโอกาสจริงๆสำหรับการไปลงทุนในต่างประเทศนะครับ ผมว่าวันนี้เองถ้าไปดูการเติบโตของต่างประเทศเนี่ยยังเติบโตได้ดีนะครับการที่นำเงินไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยยังสามารถหาผลตอบแทนได้สูงกว่าเพียงแต่ว่าคนที่ไปแล้วเขาเจ็บตัวเพราะว่าอ้าวพอเปลี่ยนไปเป็นรูปของเงินบาทเนี่ยมันขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนถูกไหมครับผมว่าถ้าวันนี้เราเรียนรู้นะครับว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยวันนี้เราบ่นบาทแข็งแต่เดี๋ยววันนึงมันก็สวิงกลับได้นะครับผมว่าการที่พักเงินในต่างประเทศบ้างมันก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับการกระจายความเสี่ยงของนักลงทุนได้อยู่นะครับ
อืม ค่ะเราได้รัฐบาลใหม่ปีหน้าโอ้แต่อันนี้ก็เป็นคำถามที่ตอบยากเหมือนกันนะคะเราได้รัฐบาลใหม่ปีหน้าจริงๆปัญหามันเรารู้กันมาหลายปีแล้วล่ะ พอเราได้ปีหน้าเนี่ยรัฐบาลใหม่จะเข้ามาแก้ปัญหาจน มันเกิดเศรษฐกิจที่ดีขึ้นได้ไหมก็คือฉุด เราพ้นกับดักที่โตต่ำประมาณ1-2%นะคะแล้วมันก็จะทำให้เปลี่ยนตลาดหุ้นสมมติว่าเราอยู่ oversold มานานคือเราถูกต้มกบมานานอ่ะมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมคะคุณอมรเทพ คืออยากหลุดพ้นกับดักเหมือนกัน
ผมว่า
กับดักตลาดหลักทรัพย์
ทฤษ ฎีกบต้มนี้อยู่กันมาตั้งแต่นั่งนานแล้วนะครับแล้วก็ ไม่รู้กบมันสุกกันหรือยังนะครับผมว่าเปื่อยแล้วล่ะบางกลุ่มเนี่ยอย่าง SME ภาคเกษตร
อืม
ค่อนข้างจะหนักนะครับธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยสภาพคล่องยังมีนะครับกลุ่มอสังหาเราก็คุยไปแล้วนะครับจริงๆมันมีหลากหลายกลุ่มที่โดนผลกระทบค่อนข้างมากแล้วมันซึมค่อนข้างจะยาวนะครับบางกลุ่มเขาก็ยังสามารถเติบโตได้นะครับแต่ว่าวันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่ากลุ่มที่ดูไม่ค่อยดีนักเนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับก็เลยอาจจะทำให้ตัวประเทศของเราหรือตลาดหุ้นของเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจอาจจะมีไม่มากนักนะครับแต่ถ้ามองต่อไปเนี่ยด้วยสิ่งที่เรามองกันว่าอ้าวความเชื่อมั่นก็กลับมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวเศรษฐกิจจริงๆแล้วที่เราบอกกันเนี่ยโตสัก 1-2% นะครับแต่ว่าโดยระยะกลางระยะยาวเนี่ยจริงๆแล้วหลังจากปีหน้าไปเนี่ยหลายสำนักรวมทั้งเราด้วยก็ปรับการคาดการณ์เหนือ 2% นะครับปีหน้าอาจจะเป็นปีพิเศษสักนิดหนึ่งซึ่งมันอาจจะมาจากเรื่องการนำเข้าสหรัฐที่มากการส่งออกของเราอาจจะติดลบนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไปมันไม่ใช่ภาพแบบนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ถึงบอกว่าถ้าปีหน้าแยกกันนิดนึงมันไม่ใช่เรื่องเลือกตั้งหรอกนะมันเรื่องปัจจัยอื่นด้วยครึ่งแรกดูไม่ค่อยดีแต่ครึ่งหลังน่าจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วรัฐบาลที่ฟอร์มกันมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ถือว่าเขาโชคดีนะ
อืม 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 อืม
เพราะว่าเขามาในช่วงที่ภาพรวมตลาดโลกเองกำลังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวนะครับภาพต่างประเทศเองกำลังฟื้นตัวด้วยสนับสนุนการส่งออกการลงทุนด้วยนะครับแล้วก็เร่งแรงในต่อไปในช่วง
อืม อืม ค่ะ
2027 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่แล้วเขาทำได้ดีเนี่ยจริงๆแล้วเศรษฐกิจไทยด้วยตัวของมันเศรษฐกิจโลกที่สนับสนุนเนี่ยมันจะทำให้การฟื้นตัวได้ดีขึ้นแต่แน่นอนโจทย์สำคัญคือหามาตรการระยะกลางระยะยาวที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของความเชื่อมั่นที่กลับมานะครับแล้วก็สร้างวินัยทางการเงินการคลังในระยะยาวผมว่าโจทย์พวกนี้มันจะสนับสนุนการฟื้นตัวในระดับต่อๆไปได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณอมรเทพมองความตึงเครียด ชายแดนไทยกับกัมพูชายังไง คือมองว่ามันจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจแค่ไหนแล้วก็ตอนนี้เราคือจริงๆเราซึมซับหรือยังเรารับรู้หรือยังเข้าไปในผลกระทบเนี้ยด้านของเศรษฐกิจเนี่ย
ผลกระทบจริงๆด้านเศรษฐกิจมีไม่มากต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่าผลกระทบมีไม่มากเพราะวันนี้กระทบอะไรกระทบการค้าชายแดน ถูกไหมครับในเรื่องของการค้าชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งจริงๆมูลค่าการใช้ค้าชายแดนก็มีสูงนะครับเราเกินดุลการค้ากับกัมพูชาค่อนข้างมากนะครับส่งออกกลุ่มน้ำมันวัสดุก่อสร้างกลุ่มสินค้าอื่นๆเนี่ยมีเยอะมากนะครับเรื่องของFDI
อืม ค่ะ
เนี่ยไม่ได้โดนผลกระทบหรอกนะครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นจุดยุทธศาสตร์ในด้านการลงทุนเรื่องแรงงานอันนี้ก็มีผลเหมือนกันเพราะว่าเราใช้แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะกัมพูชาในภาคก่อสร้างค่อนข้างมากแต่แน่นอนวันนี้ถ้าแรงงานเขากลับประเทศตัวนี้ประเทศไทยจริงๆก็มีปัญหาขาดแคลนแรงงานแต่ว่าต้องยอมรับว่าเผอิญว่าภาคการผลิตของเราก็กำลังดูไม่ค่อยดีภาคเศรษฐกิจก็ดูไม่ดี
อืม ค่ะ อืม
เราก็เลยไม่ได้มีปัญหาขาดแคลนแรงงานแรงขนาดนั้นเราก็สามารถใช้แรงงานจากเมียนมาจากลาวหรือชาติอื่นๆเนี่ยมาเติมเต็มตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นไอ้ด้านการขาดแคลนแรงงานณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงนะครับแต่ว่ามองต่อไปว่าเอ๊ะจะชิลไปหรือเปล่าว่าสถานการณ์ไม่ได้กระทบเศรษฐกิจมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะถ้าสถานการณ์ลากยาวกันไปเนี่ยมันจะกระทบอะไรบ้างเช่นความเชื่อมั่นของต่างชาติในการเข้ามาลงทุนการดูปัญหาชายแดนนะครับหรือบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะไปท่องเที่ยวในจุดนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วจังหวัดชายแดนเหล่านั้นก็อาจจะไม่ใช่จังหวัดท่องเที่ยวสำคัญแต่ว่ามันอาจจะกระทบกับเรื่องเซนติเมนต์ได้ถ้าเกิดว่าความรุนแรงมันมีมากกว่านี้หรือข่าวที่เสนอไปมันมีความรุนแรงเกิดขึ้นได้มากกว่านี้นะตรงนั้นก็ต้องบริหารจัดการให้ดีครับจริงๆแล้ว
อืม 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 ค่ะ อืม
อาจจะลามไปถึงเรื่องของที่เราคุยกันตอนแรกเรื่องคุณทรัมป์ครับว่าถ้าคุณทรัมป์เองเขาอยากที่จะ
ค่ะ
แสดงบทบาทในการยุติสงครามเขาอาจจะมา ไม่ใช่เพียงแค่ ยุติการเจรจากับไทยแต่เขาอาจจะไปถึงขั้นการพลิกภาษีจาก 19% กลับไป 36% นะครับซึ่งตรงนั้นเองอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะกระทบกับภาคการส่งออกและการลงทุนแต่ไม่ได้บอกว่าเราต้องไปเดินตามคุณทรัมป์นะครับเราแค่บอกว่าเราก็มีอำนาจในการบริหารจัดการประเทศของเราเหมือนกันแต่แน่นอนมันก็จะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะถามนี้เราคุณอมรเทพคะถ้าสมมติว่าเราเลือกตั้งมา แล้วปรากฏว่าการจัดตั้งรัฐบาล เสียงปริ่มน้ำก็คือปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาถึงแม้ว่าแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยที่ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินต้องตัดสินใจยุบสภาก็มาจากเรื่องของเสียงที่จะยกมือเนี่ยแหละในสภา เศรษฐกิจไทยในปี69กับ70จะเป็นยังไงคะ
ก็คงต้องรอดูผลการเลือกตั้งกันก่อนนะครับจริงๆเราคาดการณ์ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะคาดได้หลากหลายซีนารีโอ
อืมอืม
นะครับว่ารัฐบาลจะเป็นอย่างไรรัฐบาลเสียงโดยหลักการก็ต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่มีอำนาจเต็มนะครับในการบริหารจัดการประเทศอันนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งซึ่งเราก็หวังนะครับว่าน่าจะจับกันได้ใครจะจับกับใครสีไหนจะจับกับสีไหนเนี่ยอันนั้นเดี๋ยวเขาไปจัดการดูสมการตัวเลขนะหลังเลือกตั้งกันอีกทีหนึ่งแต่ว่านอกจากตรงนั้นเนี่ยผมว่าอยากจะให้ติดตามก็คือ
อืม อืม
คณะรัฐมนตรี ว่าคนที่มาเป็นคณะรัฐมนตรีน่ะมีความรู้ความสามารถมีการบริหารจัดการมีความเชื่อมั่น
ค่ะ
สร้างความเชื่อมั่นได้อย่างไรเพราะว่าตรงนั้นจะมีผลจริงๆอย่าลืมนะครับว่าที่เราเห็นครม.ของคุณอนุทินที่แม้ว่าจะเป็นเสียงข้างน้อยนะครับแต่ว่าพอเห็นตัวคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจที่มีภาพของความน่าเชื่อถือนะครับเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าเซนติเมนต์ในรอบนั้นก็ดีนะครับเพราะจริงๆก็ต้องมองต่อว่ายิ่งถ้ามีรัฐบาลเสียงข้างมากไม่ว่าจะพรรคไหนเป็นแกนนำก็แล้วแต่แล้วสร้างครม.ที่มีความน่าเชื่อถือได้มีการบริหารจัดการในระยะยาวได้ดีเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนั้นก็สามารถที่จะดึงดูดความเชื่อมั่นได้นะมากกว่าที่เรากังวลกันณปัจจุบันนะครับแต่ว่าสุดท้ายรัฐบาลที่มาจะอยู่สั้นอยู่กลางอยู่ยาวอันนั้นก็คงต้องแล้วแต่สถานการณ์ทางการเมืองที่จะชี้นำกันต่อไปนะครับ
อืม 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 อาทีนี้คุณอมรเทพฝากไว้นิดนึงเพราะว่า ในปีหน้าเนี่ยหลายคนมองนะคะบอกว่าเป็นปีม้าไฟบ้างล่ะ เป็นปีม้าที่ถูกเผาบ้างล่ะ <chuckles> เป็นปีม้าทองบ้างล่ะคุณอมรเทพมองว่ามันจะเป็นม้าประเภทไหนคะปีหน้าเศรษฐกิจไทยเนี่ย
อันนี้มาปล่อยมุกนิดนึงนะฮะ
<laughs>
<laughs> ปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้ว ม้าเนี่ยมันเป็นปีม้า แต่ม้ามันจะเดินไปทางไหนมันจะวิ่งได้เร็วมันจะคลานมันจะนอนเนี่ย
อ๋อฮะ
มันขึ้นอยู่กับคนขี่ เพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าคนขี่ปีม้าก็จริงแต่คนขี่ม้าจะเป็นคนกำหนดม้าตัวนี้คนขี่ม้าก็คือ
อืมโอเค อืม
คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับว่าผู้นำประเทศจะชี้ไปทางไหนเพราะจริงๆแล้วเราบอกม้าไฟแต่ถ้าคนขี่ก็มีความสามารถในการขี่ม้าไฟนะม้าไฟก็วิ่งได้เร็วนะ
อืมใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องมองเหมือนกันว่าจุดสำคัญของเราคือผู้นำประเทศเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องฝากกันเหมือนกันว่าเลือก
อืม ใช่ค่ะ
นะในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยใช้สิทธิ์ใช้เสียงเต็มที่แต่อยากให้พวกเรานักลงทุนก็ไปดูนะเรื่องของนโยบายเขาด้วยนะครับดูเรื่องของการฟอร์มดูเรื่องของหลากหลายส่วนที่สามารถจะเลือกคนที่เขาสามารถที่จะนำประเทศไทยนะครับขี่ม้าไฟม้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เติบโตไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วผมว่าโจทย์นั้นเป็นโจทย์สำคัญมากนะครับซึ่งผมยังเชื่ออยู่นะครับว่าเราก็มีอะไรดีๆในประเทศนะครับซึ่งก็การเมืองก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้มีเสถียรภาพหลายอย่างเองมันก็เป็นตัวฉุดนะครับแต่ถ้าปีหน้าเองเราก็ยังมองว่าสถานการณ์ที่มีความไม่ชัดเจนมันก็จะคลี่คลายไปได้นะเพราะฉะนั้นก็ยังฝากความหวังกับเศรษฐกิจได้อยู่นะครับแม้ว่าปีหน้าเราอาจจะมองโตต่ำกว่าปีนี้นะแต่จริงๆก็อยากให้แบ่งครึ่งแรกดูไม่ดีครึ่งหลังยังพอเติบโตได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็สานต่อไปถึง2570นะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม อ๋อโอเคปี2027น่าจะเป็นปีที่เศรษฐกิจไทยเริ่มไต่ระดับขึ้น ถูกไหมคะก็คือครึ่งแรกของปีหน้าเนี่ยระวังนิดนึง
จริงๆครับ
ครึ่งปีหลังจะดี
ครึ่งแรกของปีหน้าก็คล้ายๆกับครึ่งหลังปีนี้อยู่ยังดูซึมๆกันอยู่นะครับแต่ว่าครึ่งหลังปีหน้าด้วยการส่งออกน่าจะพลิกกลับมาดีขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
การลงทุนการท่องเที่ยวต่างๆนะครับน่าจะพลิกฟื้นกลับขึ้นมาแล้วก็แรงส่งน่าจะต่อเนื่องไปถึงปีถัดไปนะเพราะฉะนั้น 2026 เตือนนิดนึงครึ่งแรกอาจจะดูไม่ดีเท่าครึ่งหลังครึ่งหลังก็สานที่ดีขึ้นก็สานต่อไปถึงปี2570นะครับ
โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะสำหรับผู้ประกอบการแล้วก็นักลงทุนปีหน้า เขาเรียกว่าต้องทนไปอีกหนึ่งปีคือเขาเรียกเอาให้อยู่แล้วกันปีหน้าเอาให้อยู่ <chuckles> สำหรับผลประกอบการเนี่ยประคองตัวให้มั่นประคองตัวให้มั่น
วิธี จริงๆจริงๆวิธีเตือนสำหรับนักลงทุนเนี่ยหรือผู้ชมทั้งหลายนะครับอย่างแรกเราก็บอกว่าใครที่ต้องดูสภาพคล่องของตัวเองผมว่าโจทย์ก็คือว่าถ้ามีความผันผวนในระยะสั้นอย่างน้อยคุณมีสภาพคล่องที่ตุนเอาไว้แก้สถานการณ์ได้เอาอยู่นะอย่างน้อยในครึ่งแรกของปีอย่างที่เรียนครึ่งหลังน่าจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยตุนสภาพคล่องดูแลเรื่องการจ้างงานดูเรื่องผลประกอบการทั้งหลายเนี่ยส่วนนอกจากสภาพคล่องแล้วก็อาจจะต้องดูเรื่องของต้นทุนคุณใช้ต้นทุนอย่างไรคุณบริหารจัดการต้นทุนอย่างไรนะดูแลตรงนี้ได้จุดนี้ได้แค่ไหนนะครับ
อืม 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 ค่ะ
AI คุณใช้เป็นหรือยังเทคโนโลยีคุณเข้าถึงไหมนะครับโจทย์พวกนี้คุณปรับตัวได้ใช้เวลาในการเรียนรู้ได้แล้วมันจะเพิ่มประสิทธิภาพ
อืม อืม ค่ะ
ของภาคการผลิตของคุณได้เช่นกันหาตลาดใหม่ๆนะผมว่ามันมีโจทย์หลากหลายที่สามารถจะทำได้ในช่วงภาวะแบบนี้นะครับผมว่าอย่าหยุดนิ่งแล้วกันนะครับสำหรับนักลงทุนจริงๆไม่ได้บอกว่าให้ทำใจตลาดหุ้นไทยนะ <laughs> แต่ว่าแค่บอกเฉยๆว่ามันยังมี segment ดีๆที่ยังสามารถรอเติบโตได้กลุ่ม dividend ก็ยังดีนะยิ่งราคาลง dividend ก็น่าสนใจมากขึ้นนะครับผมว่ากลุ่มพวกนี้ก็ยังสามารถเติบโตได้หรือหาโอกาสลงทุนในต่างประเทศก็ยังเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนได้เช่นกันบาทแข็งบ่นได้นะครับแต่ว่าหาจังหวะ
อืม ค่ะ อืม
ในการลงทุนในจุดนี้ก็จะเป็นโอกาสได้เช่นกันนะครับ